สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนเฟดเองค่ะ ห่างหายกันไปนานนิดนึงนะคะ ทุกคนลืมหน้าเฟดไปหรือยังคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเฟดก็อยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เฟดก็อยู่ที่ศาลาพระแก้วนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่เอ่อนัดพบสำหรับเวลาขึ้นรถตู้นะคะแน่นอนนะคะ วันนี้เฟดกำลังจะเดินทางไปเพื่อแข่งขันสอบเพชรยอดมงกุฎภาษาญี่ปุ่นค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเฟดก็ไม่เคยแข่งขันเพชรยอดมงกุฎภาษาญี่ปุ่นมาก่อนเหมือนกันนี่ก็เป็นครั้งแรกของเฟดเลย ซึ่งเฟดก็ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้เฟดก็จะพาทุกคนไปดูหนึ่งวันสำหรับการสอบแข่งขันเพชรยอดมงกุฎภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ皆さんおはようございます。フェイトです。イエーイ。ちょっと久しぶりですよね。なんか私の VLOG は。で、今日はですね、今私は学校にいます。で、今からはあともうすぐ出発します。今日ですね、私はあの日本語のコンテストに出ます。じゃあ行きましょう。เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า เย้はい、今はちょっと車に乗っています。ねえ、でも多分なんか他の学校だったらみんな結構勉強してるんじゃないですか、あのテストの前とか。でも、でもそうですね、あの、トリウムのさ高校の学生ですよね。みんなこれやっています。
อุน่า
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเข้าสู่จังหวัดนครปฐมเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะถึงแล้ว เย้ ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ着きました。บรรยากาศงานนะ คนเยอะมากเลยทุกคน นี่ค่ะ
สอบเลขที่เท่าไหร่คะ
เลขที่ห้าค่ะ
ห้าสามห้าห้านะคะ อันนี้คูปองอาหารแล้วก็เหรียญ แล้วก็อันนี้ติดอกด้านซ้ายนะคะ เดินเดินตรงไป
はい、今私はあの私の先生といますね。ちょっと自己紹介お願いします。
はじめまして、ヌンです。日本語の先生です。よろしくお願いします。
よろしくお願いします。今日はあの私たちは何をしに来ましたか？
ああ、今日はเพชรยอดมงกุฎの日本語大会に参加します。
おー、なんかどんな大会ですかね。
そうですね。日本語の文法の試験みたいですね。
あ、なんか大体文法ですよね。
そうですね。頑張ってください。
頑張ります。
<laughs> はい。
ありがとうございます、先生。ありがとうございます。ตอนนี้เราก็กำลังต่อแถวอยู่นะคะ
はい、ありがとうございます。
ทำไมแสงมืดจังเลย
เย้
เฟดคิดว่าเดี๋ยวจะใกล้สอบแล้วก็ไปเตรียมตัวกันดีกว่าค่ะทุกคน เฟดไปแล้วนะสอบเสร็จแล้วค่ะ 終わりました。もうできました。まあ、できませんでした。私の先生はあのあ、あんま難しくないよと言ってたから、あ、多分大丈夫かなと思っていて、やっぱりですね、皆さん難しかったんですよ。本当に。日本語能力試験と比べたらエヌスリーぐらいと思ってますね。エヌツーとエヌスリーの真ん中って感じ。難しかったです。以上です。はい、今はですね、私はあのエヌワン合格した人といますね。はい、あの自己紹介お願いします。
とニックです。よろしくお願いします。
よろしくお願いします。ねえ、さっきはテストしたんですけど、どうでしたか？
まあ難しかったんですね。
やっぱりそうですよね。
<laughs> 時間はいちじかんしかなかったんで、
うん、
まあ急いでやらないと間に合わないんですよね。
なんか結構時間があんまりないので、多分なんか
そうですよ。
バババッとしないといけないんですよね。え、でも大体だなんかどのくらいできたと思いますか？
えー、
あ、なんかじゅういには入れるっていう感じですか？
まあ多分じゅういは無理だと思いますけど。
私は私は絶対ニックさんは絶対できると思います。
いえいえいえ、
信じています。じゃあ皆さんちょっと私たちに応援してください。
応援してください。よろしくお願いします。
結果発表を待っていますね今。
はい。
ね。
えっとじゅうにじはんかな。
じゅうにじはんに発表する？
多分そうだった。
うん。そう。じゃあその時までにうろうろしています。うろうろしてます。ありがとうございます、ニックさん。
ありがとうございました。
ありがとうございます。
はい。
ก็เฟกก็ไปรับข้าวมาแล้วค่ะเพราะเขามีแจกข้าวฟรีด้วยนี่ก็จะมีแจกขนมน้ำอะไรฟรีหมดเลย ก็ถือว่าเป็น service ที่เยี่ยมค่ะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งเรียบร้อยแล้ว ก็เขาประกาศผลเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็สามารถดูได้ทั้งออนไลน์ แล้วก็สามารถดูที่บอร์ดได้ตอนนี้เฟดกำลังมาที่บอร์ดอยู่เพราะว่าเว็บมันเข้าไม่ได้ค่ะ ว้าว ทุกคนทุกคนเห็นอันดับตะกี้ไหมเฟดได้ที่เจ็ดแล้ว รอบต่อไปมันจะเป็นเขียน essay กับเขียนกับเรียงความซึ่ง ซึ่งเฟดอะเขียนไม่เก่งเลยแบบไม่ไม่ไม่มั่นใจเลยอะเออช่วยด้วย
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
ทุกคนคือทุกอย่างมันผ่านไปอย่างเร็วมากๆ ก็คือว่าตอนที่เฟดเห็นผลใช่ป่ะว่าเฟดได้ที่เจ็ดใช่ป่ะเฟดก็ต้องวิ่งไปที่ตึกหนึ่งเพื่อที่จะไปเตรียมตัวแข่งอ่าเขียน essay แล้วก็ speech ต่อเลย เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเฟดไม่มีเวลาแม้แต่จะเตรียมตัวไปเลยอะทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะไปที่ห้องประชุมแล้วก็ไปรอฟังผลกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้มานั่งเฉยๆแล้วก็เลยจะเล่าให้ฟังค่ะว่าตะกี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็คือว่าเขาให้เขียน essay ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเขาก็ไม่ได้บอกหัวข้อเราก่อนก็บอกตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยแบบมีเวลาอ่านนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหัวข้อที่ได้ของปีนี้ก็คือว่าพลาสติกมนพลาสติกゴミ問題私たちができることปัญหาขยะพลาสติกแล้วก็สิ่งที่เราทำได้ใช่ไหมก็เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างยากค่ะเฟดพยายามคิดว่าจะเขียนยังไงให้มันแหวกแนวจากทุกคนดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออก็เขียนเขียนไปค่ะเขียนแบบขายขำ <laughs> เฟดแบบอาจจะแบบคันจิไม่เป๊ะมากอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะล่ะเฟดก็เลยเขียนแบบเออเท่าที่ตัวเองทำได้ไป แล้วก็ทีเนี้ยพอสอบ essay เสร็จก็ speech ต่อเลยมีเวลานิดเดียวเองก็คือว่าจับลำดับกันว่าใครได้อันดับที่เท่าไหร่ก็เพื่อนเฟดคุณนิกนะคะ ได้อันดับที่หนึ่งเลยค่ะ <laughs> เป็นคนแรกเลยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นจนพูดอะไรไม่ออกเลย <laughs> ว่า
เออเนาะแต่แบบเป็นคนแรกมันก็ยากแหละค่ะทุกคน ส่วนเฟดได้ลำดับที่แปดค่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างหลังๆหน่อยอะไรเงี้ย เพื่อนเฟดอะบอกเล่นๆว่าเนี่ยยังไง
ถ้าเข้ารอบสิบคนไปเนี่ยนะยังไงก็ได้สองพันบาทแล้วก็เข้าไปร้องเพลงละกันอะไรอย่างงี้
เฟดก็เลยคิดว่าเฮ้ยนี่มันเป็นไอเดียที่ดีมากเฟดก็เลยคิดถึงเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาค่ะนั่นคือเพลงที่ชื่อว่าคิมิวโนเซเตะเป็นเพลงประกอบเรื่องลาปิตาของสตูดิโอจิบลิอะค่ะหัวข้อ essay อะเขาให้เกี่ยวกับเรื่องขยะพลาสติกใช่ไหมเฟดเลยคิดว่าหัวข้อมันน่าจะเกี่ยวกับโลกอะไรอย่างเงี้ยเฟดก็เลยคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเฟดจะไปร้องเพลงนี้แล้วเฟดก็จะต้องแบบไม่ว่าจะได้หัวข้ออะไรมาเฟดจะสามารถเอาเพลงเนี้ยไปเชื่อมกับหัวข้อนั้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้แบบมีกิมมิคพอถึงตาจริงๆเฟดก็ร้องเพลงจริงค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็ทีเนี้ยเฟดไม่รู้ไงว่าคนอื่นพูดเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเข้าไปก็เหลืออีกแค่สองคนแล้วก็ยังไงก็รอประกาศผลดีกว่าค่ะทุกคนでは皆さん今からは結果発表をお待ちしていますね。
ชนะเลิศอันดับสองนะคะหรือเหรียญทองแดงนะคะจะได้รับโล่นะคะพร้อมทุนการศึกษานะคะจำนวน ห้าพัน บาทเหรียญทองแดงพร้อมเกียรติบัตรค่ะวันเหรียญทองแดงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายการแข่งขันภาษาญี่ปุ่นเพชรยอดมงกุฎครั้งที่สิบสี่นางสาวธิตาเกษรสมบัติโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากรุงเทพมหานครค่ะ
ก็ทุกคนคะอย่างที่ทุกคนได้เห็นเฟดก็ได้ที่สามค่ะเย้ นี่ค่ะทุกคนแล้วก็มีเหรียญรางวัลเป็นเซตมากมาย ก็เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้นะคะ จริงๆก็คือเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเฟดเพราะว่าเฟดก็เพิ่งเคยมาแข่งครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วแบบเออหลายๆอย่างก็แบบไม่ชินไม่รู้ไม่คุ้นอะไรเงี้ยเออดีค่ะที่แบบว่าได้ลองทำอะไรใหม่ๆอะไรอย่างงี้ถึงจะเป็นปีสุดท้ายที่ลงของรอบมัธยมศึกษาตอนปลายได้แล้วก็เถอะทุกคนแต่ว่าเออ มันก็เป็นประสบการณ์ดีอีกอย่างหนึ่งแล้วนะอะไรเงี้ยได้เงินด้วยทุกคนได้ตั้งห้าพันบาทเนี่ยทุกคนเลิศป้าเลิศป้าขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามดูคลิปนี้จนถึงจบตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะคะทุกคน
ดูคลิปเฟดเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง withyourfate พร้อมกับกดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ 質問があればぜひコメントしてください。そして忘れずにいいねやチャンネル登録お願いします。じゃあ次の動画もお楽しみにしてね。ご視聴ありがとうございました。